สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปาย สุขูสู่คนพ่อลุงแม่ป้าอาวอาหน้าบ่าวหน้าสาว สุขูสู่คนผู้ติดตามฮานอย ที่ผ่านมาวันที่สิบมือว่านนี่เก่งนี่พี่น้องเอ้ยมีเขา มีเขาเจาะพุ่นนะ อันมีตัวเขาตัวได้แน่ก็มาเบิ่งนะพี่น้องเนาะเบิ่งที่มือว่านนี่ก่อนจะมาเบิ่งวันที่สิบเอ็ดนะพี่น้องวันที่สิบเป็นตัวได้แน่ พี่น้อง <coughs> ร่ำรวยกันแน่บ่ ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อเขาหมดสุน้อยเลยพี่น้องบ่ยังจักหน่อย โอ้ หลุดอยู่อันหนึงพี่น้องหลุดกาศาสตร์อะไรแท้เนาะ ฮานอยวันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดพี่น้องเฉพาะกิจกะ วิ่ง หาวิ่งหนึ่ง ลูดวิ่งลูดหาลูดหนึ่งเขาเทิงหาเทิงหนึ่งได้พี่น้องเด้อเขาเทิงบนเทิงบนเทิงล่างติดหมด เขาหนึ่งหาพี่น้อง หาหนึ่งเป็นหนึ่งหาเนาะพี่น้องเป็นตัวกลับ แล้วก็ได้หาหกนำพี่น้องได้สอง ได้เจาะลูดพี่น้องอยู่เฉพาะจิต กาศาสตร์ หลุดไป พิเศษ เด่นหนึ่งร่องศูนย์กับเขาหนึ่งพี่น้องได้สี่หนึ่ง ปกติ เด่นหาร่องศูนย์กับเขาหาพี่น้องหาได้สองเด้งพี่น้องได้ หาหนึ่งสี่หา วี ไอ พี เด่นสี่ร่องหากับเขาสี่เขาตัวเด่นพี่น้องได้สี่สอง เมื่อวานนี่เก่งพี่น้องได้สอง ได้ <coughs> จอหลุดพี่น้อง จอหลุดพี่น้องผู้ได้ส่งมาแน่กะคอมเมนต์มาให้เพิ่นแน่เด้อให้มีกำลังใจนะ ส่งคอมเมนต์แน่ผู้ได้ส่งผู้ได้หมานก็ได้ แต่ผู้เขามาใหม่กะ บ่ท่านเขามากะเขามากกดกระดิ่งบอกติดตามไว้ ผู้เขามาก่อนก็กดบอกหมู่บอกพวกบอกหมู่บอกพวกส่วนหมู่ส่วนพวกมาเบิ่งเด้อของแม่นๆดีๆสิได้ มีใส่มี ซื้อมีใจกันเนาะพี่น้องนะ ได้ค่าปลาทูค่าหมูค่าไก่ค่าลูกเต้าไปโรงเรียนยามมื้อเช้า ปู่ก็ให้แนวทางไป ให้เป็นแนวทางแล้วเด้ ตัดกันเอาเด้อพี่น้องเด้อหากันเอาปู่ให้แนวทางไปแล้ว เอาบาดนี้มาเบิ่งของวันที่สิบเอ็ด ตุลา ตองวัด มือนี่ล่ะพี่น้องมือแดงนี่แหละ มือแดงก็เอาอีกเนาะพี่น้องเนาะ มีแตกตรงๆละมือแดงนี่เข้ามาแล้วเด้ มันเริ่มใช้ทางที่ดีแล้วห้าน้อยนี่ เก่งอยู่ดอกพี่น้องฮานอยเป็นแซมอยู่ตลอดอยู่ รุดมือหนึ่งก็กลับมาหลุด ฮานอยเฉพาะกิจจับคู่ วันที่สิบเอ็ดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จับคู่ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด วิ่ง หนึ่งเจ็ดวิ่ง วิ่งหนึ่งเจ็ด กลมหนึ่งเจ็ด ร่องหนึ่งแปดร่องศูนย์หนึ่ง คู่วิ่งเด่นหนึ่งร่องเจ็ด กาชาด กาชาด จับคู่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งแปด วิ่ง หนึ่งแปด วิ่งหนึ่งแปด กลมหนึ่งแปด ล่องหนึ่งเก้าล่องหนึ่งเจ็ด คู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องแปด พิเศษ จับคู่ พิเศษจับคู่ แปดหนึ่ง แปดหนึ่ง หนึ่งเก้า สองเก้า วิ่ง สองเก้า วิ่งสองเก้า กลมสองเก้า ล่องหนึ่งเก้าล่องแปดหนึ่ง คู่วิ่งเด่นเก้าล่อง สอง ปกติ จับคู่ สามห้าสาม ห้าสาม ห้าหก หกเจ็ด วิ่ง หกเจ็ดวิ่ง วิ่งหกเจ็ด กลมหกเจ็ด ล่อง ห้าหกล่อง ห้าสาม คู่วิ่งเด่นหกล่องเจ็ด วี ไอ พี จับคู่ เจ็ดสาม หกเจ็ด หกสี่ วิ่ง วิ่ง หกสี่ วิ่งหกสี่ กลมหกสี่ ร่องหกเจ็ด ร่องเจ็ดสาม คู่วิ่ง เด่นสี่ร่องหก กลุ่มพี่น้องกลุ่ม ของกลุ่มได้พี่น้องได้ไล่กลุ่ม กลุ่ม บวกหกหก เก้าสามสี่ เก้า แปดสอง สอง สามแปด เก้าสามสี่เก้าแปดสองสองสามแปดไล่ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันพี่น้อง มื้อแลง สี่โมงครึ่งฮานอยเก่งเมื่อวานนี่ มื้อนี้ก็สิเก่งคือกันล่ะพี่น้องฮานอยบ่ค่อยผิดพลาดปานใดดอก แม่นยำแม่นยำคือฮานอยนี่ล่ะพี่น้อง นี่ <coughs> ข้ากับเขาข้ากับเขายามมื้อแลงนะพี่น้องเนาะ สี่โมงครึ่ง จัดกันเลยนะพี่น้องเนาะ ฮานอยวันที่สิบเอ็ดตุลาสองพันห้าร้อยหก สิบเจ็ดกระจับกูให้เฉพาะกิจพี่น้อง เฉพาะกิจกะ เทิงเขาเทิงหลุดแล้วเมื่อวานนี่เนาะ จับกูให้ศูนย์หนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด วิ่ง หนึ่งเจ็ด กลมหนึ่งเจ็ด ล่องศูนย์หนึ่งล่องหนึ่งแปด คู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องเจ็ด กาชาดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งแปด วิ่งหนึ่งแปดกลมหนึ่งแปดล่องหนึ่งเจ็ดล่องหนึ่งเก้า คู่วิ่งเด่นหนึ่ง พิเศษ แปดหนึ่งหนึ่งเก้าสองเก้า วิ่งสองเก้ากลมสองเก้าล่อง แปดหนึ่งล่องหนึ่งเก้า คู่วิ่งเด่นเก้าล่องสอง ปกติห้าสาม ห้าหกหกเจ็ด วิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ดล่อง ห้าสามล่องห้าหก คู่วิ่งเด่นหกล่องเจ็ด วี ไอ พี เจ็ดสามหกเจ็ดหกสี่ วิ่งหกสี่กลมหกสี่ล่อง เจ็ดสามล่องหกเจ็ดคู่วิ่งเด่นสี่ พี่น้องผู้ได้เข้ามาแล้วก็ แชร์บอกต่อๆกันไปเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้นำกดเป็นกำลังใจให้ปูนำของแม่นๆได้ไล่รวยกันสมือสมือเนาะพี่น้องเนาะ สิ้นปีสิ้นเดือนมากก็ได้ไปแดงกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็ได้ไปแดงกัน พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็โชคดีโชคดีโชคโชคมันๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อ เงินน่องท่องไหลอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข พอกันไม่สุดต่อไป สำหรับมื้อนี้สุดนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี